ประเทศสยามประมาณปีคริสตศักราช 1914 เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ได้เริ่มมีการนำประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนานาของฝั่งตะวันตกมาแทรกในชีวิตประจำวันของคนสยามแล้ว โดยสาเหตุหลักๆที่ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนานาของฝรั่งตะวันตกนั้นเริ่มจะเข้ามาในดินแดนสยาม ก็เป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ของพวกเรานั่นเอง ในยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้น พระองค์ทรงเป็นคนที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนมาอย่างดี รวมถึงว่าพระองค์ทรงประพันธ์หนังสือมาแล้วมากกว่า 120 เล่มอีกด้วย และพระองค์ก็ทรงเป็นคนที่เห็นชอบประเทศอังกฤษไม่น้อยเลย ทรงได้ซื้อปืนใหญ่อังกฤษมาป้องกันเมืองหลวงจากการรุกรานของชาวฝรั่งเศสอีกด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังทรงตั้งใจที่จะพัฒนาประเทศเข้าสู่ความทันสมัยเพื่อสานต่อจากพ่อของพระองค์อีกด้วย ทรงมีการกระตือรือร้นที่จะแสดงความทันสมัยของสยามให้โลกเห็น และอารยธรรมของสยามต่อมหาอำนาจจักรวรรดิ โดยเฉพาะความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายและศีลธรรมระหว่างประเทศ รัชกาลที่ 6 ทรงตัดสินใจให้ประเทศสยามเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่ 1 หลังจากทรงได้อ่านความโหดร้ายของจักรวรรดิเยอรมันในยุโรป จึงทรงตัดสินใจส่งกองกำลังไปยังฝรั่งเศสเพื่อแสดงความเป็นมืออาชีพทางการทหารของสยาม และดึงความสนใจในทางที่ดีไปยังประเทศชาติอื่นๆในเอเชียให้กับสยาม ฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของสยามในอินโดจีน ได้แนะนำว่าสยามสร้างหน่วยพยาบาลอาสาสมัครในประเทศฝรั่งเศสเพื่อช่วยในสงครามซึ่งประกอบด้วยนักเรียนจากสยาม จากนั้นจะให้ศึกษาในประเทศฝรั่งเศสต่อ ทางฝรั่งเศสยังแนะนำอีกด้วยว่ากองทัพสยามสามารถจัดหาคนขับรถ นักบิน และช่างกลการบินที่ได้รับการฝึกอบรมโดยชาวฝรั่งเศสให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อช่วยในสงครามได้อีกด้วย เนื่องจากว่าทางสยามมีอุปกรณ์ไม่เพียงพอ กองทัพสยามจึงจะได้รับเครื่องแบบจากฝรั่งเศส รวมทั้งหมวกเหล็กเอเดรียน M1915 ของฝรั่งเศสมาใช้อีกด้วย รัชกาลที่ 6 ทรงจัดตั้งกองทหารอาสาสยามเพื่อปฏิบัติภารกิจในยุโรปซึ่งประกอบไปด้วยทหารขนส่งและหน่วยแพทย์ 870 นาย และทหารกองบินอีก 414 นาย ทั้งหมดล้วนมาจากการอาสาสมัครทั้งนั้น ผู้ที่ถึงก่อนกองกำลังสยามในฝรั่งเศส คือผู้บัญชาการทหารของกองกำลังสยามพลตรีพระยาพิชัยชาญยฤทธิ์ ท่านได้อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสเป็นเวลาหลายปีแล้ว และได้เข้าเรียนที่โรงเรียนทหารฝรั่งเศสอีกด้วย ดังนั้นท่านจึงรู้จักคนฝรั่งเศสเป็นอย่างดี กองกำลังหลักของกองทัพสยามมาถึงท่าเรือมาแซโดยเรือเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2461 หลังจากการเดินทาง 6 สัปดาห์ผ่านสิงคโปร์และอียิปต์ พวกเขาได้คาดหวังความเอิกเกริกและพิธีการต้อนรับ แต่กลับพบกับความเฉยเมยจากชาวฝรั่งเศส ปัญหาคือชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าทหารสยามเป็นกองกำลังจากอาณานิคมอินโดจีน กองทหารสยามก็เล็กมากในขณะนั้น ยกตัวอย่างเช่นกองทหาร 10,000 นายของสหรัฐมาถึงท่าเรือเมืองมาแซทุกวัน ดังนั้นการมาถึงของกองทัพสยามจึงไม่มีใครสังเกตเห็นเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามกองกำลังทหารสยามที่แตกต่างกันถูกส่งไปยังค่ายต่างๆในฝรั่งเศสเป็นเวลา2 เดือนเพื่อฝึกเพิ่มเติมก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งไปสู้รบ โชคไม่ดีเลยที่เจ้าหน้าที่ประสานงานที่ฝรั่งเศสจัดหามาให้นั้นเป็นคนสูงส่งและเหยียดหยามชาวสยามมากทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างลึกซึ้งระหว่างสองฝ่าย รัชกาลที่ 6 และนักการทูตของพระองค์ในยุโรปได้ร้องเรียนเรื่องนี้แล้วบ่อยครั้ง และการตอบสนองไปมาระหว่างกรุงเทพและปารีสก็ได้มีความรุนแรงขึ้น ในระหว่างนั้นหน่วยขนส่งและหน่วยแพทย์ได้ปฏิบัติหน้าที่บ้างแล้วที่เบื้องหลังแนวหน้าก่อนที่จะมีสนธิสัญญาสงบศึก แต่หน่วยการบิน ไม่เสร็จการฝึกก่อนที่สงครามจะสิ้นสุดในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2461 ความเสียหายของฝั่งเราในการปฏิบัติการสงครามในประเทศฝรั่งเศสรวมทั้งสิ้นแล้วมีนายทหาร 9 นายเสียชีวิต ไม่มีผู้ใดเสียชีวิตจากการยิงของข้าศึก แต่เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย กองทหารของสยามพบว่าเป็นการยากอย่างยิ่งที่จะรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นของยุโรป ทหารฝั่งสยามอีก2 นายเสียชีวิตในกรุงเทพระหว่างการเตรียมจัดส่งไปยังยุโรป เนื่องด้วยปัญหาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ประสานงานฝรั่งเศสที่เหยียดหยามชาวสยามมาก ฝ่ายสมานธมิตรจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนบทบาทของสยามโดยให้ยึดครองบางส่วนของเยอรมนีภายใต้สนธิสัญญาการสงบศึก ฝั่งสมานธมิตรได้ตกลงกันว่าพื้นที่ไรน์แลนด์ซึ่งเป็นอาณาเขตของเยอรมันที่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำไรน์ทางตะวันตกของประเทศจะถูกยึดครองรวมถึงเมืองโคโลนด้วยเช่นกัน เหตุผลมี2ประการในตอนแรก ในประการแรกเพื่อให้ฝรั่งเศสมีเขตกันชนเพื่อทำให้การโจมตีของเยอรมันในอนาคตยากขึ้นต่อพวกเขาและในขั้นต้นเพื่อบังคับเยอรมนีให้จ่ายเงินค่าชดเชยสงครามสำหรับการก่อให้เกิดสงครามในตอนแรก บริเวณไรน์แลนด์เป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากเป็นที่ที่สำคัญมากอย่างยิ่งต่ออุตสาหกรรมของ เยอรมัน พื้นที่ไรน์แลนด์นั้นถูกแบ่งออกเป็นส่วนการปกครองเป็นส่วนๆได้แก่ส่วนของชาวอเมริกันชาวเบลเยียมชาวอังกฤษและชาวฝรั่งเศส สยามได้รับโอกาสในการเข้าสู่ดินแดนเยอรมันและครอบครองพื้นที่เล็กๆของโซนฝรั่งเศส รัชกาลที่ 6 และประชาชนของพระองค์มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ในที่สุดสยามก็ได้รับสถานะเท่าเทียมกับประเทศสมานธมิตรอื่นๆ ดังนั้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2461 กองทัพสยามได้เดินทางมายังเมืองนอยสตัดของเยอรมนีซึ่งอยู่บริเวณชายป่าพาลาทิเนต เมืองนอยสตัดเป็นเมืองเล็กๆที่สวยงามซึ่งมีบ้านเรือนและโบสถ์แบบดั้งเดิมรายล้อมไปอยู่ด้วย หมู่บ้านฟาร์มและไร่องุ่นหลายแห่ง เมืองนอยชตัดท์ได้ตกอยู่ในสภาพสับสนเนื่องจากเมืองนี้ได้ตกไปอยู่ในการดูแลของสภาคนงานและทหารในช่วงปฏิวัติหลังจากการสละราชสมบัติขององค์ไคเซอร์ในปลายปี 2461 ปัญหาหลักที่ชาวสยามเผชิญคือโรคภัยไข้เจ็บ การระบาดใหญ่ของไข้หวัดใหญ่สเปนซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนในนอยชตัดท์และกองทัพสยามเท่าๆกัน เนื่องจากทหารหลายๆนายได้เสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว ทหารสยาม 500 นายได้จัดตั้งกองทหารรักษาการณ์นอยชตัดท์ โดยพวกเขาได้เดินทางมาโดยรถไฟจากไคเซอร์สเลาเทิร์น และเดินทัพเข้าเมืองในวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2461 ด้วยชุดรบเต็มรูปแบบพร้อมกับปืนไรเฟิลพาดบนบ่า และธงชัยเฉลิมพลที่โบกสะบัดอยู่ในอากาศ ตอนแรกนั้นชาวบ้านเริ่มสงสัยถึงผู้ที่มาใหม่เหล่านี้ โดยส่วนใหญ่ถือว่าพวกเขาเป็นกองทหารอาณานิคมของฝรั่งเศส แต่หลังจากนั้นหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ฉันทมิตรระหว่างทหารสยามกับชาวเมืองในท้องถิ่นก็เริ่มพัฒนาขึ้น ทหารสยาม 8 นายได้เสียชีวิตระหว่างการยึดครองนอยชตัดท์และพื้นที่โดยรอบ ครึ่งหนึ่งเนื่องจากไข้หวัดใหญ่ส่วนที่เหลือจากอุบัติเหตุ ส่วนเล็กๆของเยอรมนีนี้ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของสยามจนถึงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2462 เมื่อสยามถอนกำลังเพื่อเตรียมส่งทหารกลับบ้าน ว่ากันว่าน้ำตาทั้งสองฝ่ายหลั่งไหลเมื่อกองทัพสยามเคลื่อนพลออกจากนอยชตัดท์และพื้นที่นี้ได้กลับคืนสู่การยึดครองของชาวฝรั่งเศส กองกำลังของสยามกลับมาถึงกรุงเทพและได้รับการต้อนรับอย่างอลหม่าน ได้มีการสร้างอนุสรณ์สถานสงครามเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิต 19 นาย ซึ่งถูกเปิดเผยให้สาธารณชนในปี 2464 และทหารจากสยามจะได้รับเหรียญชัยชนะที่หายากที่สุดในปี พ.ศ. 2457 ถึง 2461 ทหารผ่านศึกของกองกำลังสยามคนสุดท้ายได้เสียชีวิตในปี พ.ศ. 2546 ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอดีโปรดกดไลค์กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ